กำลังเป็นกระแสฮอตของคนรักหนังอยู่ตอนนี้เลยล่ะค่ะสำหรับภาพยนตร์ไทยเรื่องผู้บ่าวไทบ้าน หรือผบทบ.ซึ่งเป็นหนังที่ฉายเฉพาะโรงหนังในภาคอีสาน แต่ก็เป็นที่ถูกพูดถึงอย่างมาก จนกระทั่งสามารถเบียดหนังดังหลายเรื่องเข้ามาฉายในโรงกรุงเทพมหานครได้ แต่ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ระหว่างพระเอกของเรื่องอย่างหนุ่มอาร์ตี้ธนฉัตรและผู้กำกับอย่างอุเทน ศรีริวิจะไม่ได้ดีเหมือนกระแสตอบรับของหนังนั่นเองค่ะเพราะว่าผู้กำกับของหนังนั้นได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook แฉหนุ่มอาร์ตี้อย่างรุนแรงถึงสาเหตุที่เจ้าตัวนั้นไม่ค่อยจะโปรโมทพระเอกวัยรุ่นคนนี้สักเท่าไหร่ ก่อนจะแชร์ต่ออีกด้วยละค่ะว่าไม่ค่อยจะอ่านบท กำกับยาก แถมไม่ค่อยให้คิวซ้อมอีกด้วย และพอหนังเริ่มมีกระแสขึ้นมา นักแสดงหนุ่มก็กลับออกมาให้สัมภาษณ์ว่ายินดีที่ได้เล่นหนังเรื่องนี้ ทั้งที่ก่อนหน้านี้แล้วเคยลั่นวาจาเอาไว้แล้วค่ะ ว่าจะไม่ขอร่วมงานกับผู้กำกับหนังผู้บ่าวไทบ้านอีกนั่นเอง
เอื้อยบอกว่าเอื้อยบ่ได้ฮักแล้ว
คนบ้านนอก มันหาความ
ซึ่งในเวลาต่อมาอุเทน ศรีริวิ ผู้กำกับหนังผู้บ่าวไทบ้าน ก็ได้ลบข้อความดังกล่าวออกจาก Facebook ไป งานนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าท่านหนุ่มอาร์ตี้ธนฉัตรได้เห็นข้อความดังกล่าวแล้วจะรู้สึกอย่างไรบ้าง แต่ถึงอย่างไรก็ตามหากมีความเคลื่อนไหวของหนุ่มอาร์ตี้เมื่อไหร่ ทางทีมข่าว Super บันเทิงจะรีบนำมาแจ้งให้ได้ทราบโดยด่วนเลยค่ะ